คุณว่ามีเหตุผลอะไร ที่ทำให้ชายแก่อายุแปดสิบหก ต้องตื่นแต่เช้า เตรียมกระติกน้ำซุป สะพายซอสองสาย เดินออกจากบ้านกว่ายี่สิบกิโลเมตร เพื่อไปเล่นเพลงบนเนินเขา แกทำแบบนี้ทุกวัน เป็นเวลากว่าสามสิบปีมาแล้ว ปู่ชิวให้สัญญากับภรรยาว่า จะทำน้ำซุปให้เธอทานทุกเช้า และจะเล่นเพลงที่เธอชอบให้เธอฟังไปตลอดชีวิต นั่นคือเรื่องของปู่ชิว สำหรับคุณ ลองถามตัวคุณเองดูไหมว่า คุณดูแลคนที่คุณรักมากแค่ไหน
ไทยประกันชีวิต
วันนี้ไปไหนกันดีอ่ะ ไปบ้านอ้อยมะ
ไม่เอาอ่ะบ้านอ้อยรกจะตาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ สินมั่นคงเหรอ รถชนแถวเหม่งจ๋าอะพี่ รีบมาหน่อยนะพี่
พี่ชาติ
อ้อย นี่มันใครอะ
พี่ชาติ เนี่ยค่ะ มันโปะยาสลบอ้อย แล้วมันจะเอาอ้อยไปขายด้วยนะคะพี่ชาติ
สินมั่นคงสวัสดีครับนี่รถพี่ใช่ไหมครับ ทำงี้เหรอ ทำงี้เหรอ ตาย ตอนเนี้ย พี่ครับเซ็นเอกสารเลยครับ มาเร็วเคลมเร็วซ่อมเร็ว
สินมั่นคงประกันภัย โทร หนึ่งห้าเก้าหก
ในปัจจุบันที่ราคารถยนต์เฉลี่ยคันละ เจ็ดแสน บาท และมีจำนวนกว่า สามสิบ ล้านคันบนท้องถนน จึงไม่แปลกหากเราคิดจะทำประกันเพื่อปกป้องทรัพย์สินของเราจากอุบัติเหตุ ก่อนจะพูดถึงประกันที่คุ้มครองรถยนต์ เรามาพูดถึงประกันที่กฎหมายบังคับให้รถทุกคันต้องทำ ซึ่งก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ หรือเรียกสั้นๆว่าพรบรถยนต์ พรบรถยนต์ให้ความคุ้มครองทุกคนที่ประสบภัยจากรถ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ ผู้โดยสาร หรือคนเดินถนน โดยรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายแก่ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ขอยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ สมมุติว่าคุณละสายตาจากถนนเสี้ยววินาทีพลาดไปชนรถเบนซ์ที่อยู่ข้างหน้า ในรถเบนซ์มีผู้ขับขี่และผู้โดยสารรวม สาม คน ทั้งหมดได้รับบาดเจ็บและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล พรบรถยนต์ให้ความคุ้มครองไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อคน ในกรณีบาดเจ็บ และไม่เกิน สองแสน บาทต่อคน ในกรณีเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะ จากตัวอย่างสมมุติว่าผู้บาดเจ็บสามคนมีค่ารักษาพยาบาลคนละ หกหมื่น บาทรวมเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทและมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถเบนซ์ เจ็ดหมื่น บาทพรบของคุณจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้สูงสุดคนละ ห้าหมื่น บาทรวมจ่ายทั้งหมดสามคนเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแต่เนื่องจากพรบไม่คุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินค่าซ่อมรถเบนซ์ เจ็ดหมื่น บาทจึงไม่ได้รับการชดเชยดังนั้นยังมีค่าเสียหายส่วนที่เหลือเท่ากับ หนึ่งแสน บาท ในกรณีที่ความเสียหายไม่คุ้มครองโดยกรมธรรม์หรือค่าเสียหายมากกว่าวงเงินที่กรมธรรม์กำหนดผู้ที่เป็นฝ่ายผิดต้องรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายส่วนที่เหลือนั่นก็หมายความว่าในกรณีนี้คุณต้องจ่ายเงิน หนึ่งแสน บาทจากกระเป๋าตัวเอง ดังนั้นการทำประกันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจึงช่วยป้องกันความเสียหายทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุและเป็นที่มาของการทำประกันภาคสมัครใจ ประกันภาคสมัครใจหมายถึงประกันที่ทำโดยความสมัครใจของเจ้าของรถซึ่งมีความคุ้มครองครอบคลุมมากกว่าประกันภาคบังคับเช่นคุ้มครองร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกคุ้มครองความเสียหายของรถคันเอาประกันคุ้มครองผู้ขับขี่และผู้โดยสารในรถเป็นต้น ประกันภาคสมัครใจมีด้วยกันหลายประเภทแต่ที่ได้รับความนิยมได้แก่ประกันชั้นหนึ่งประกันสองพัดประกันสามพัดและประกันชั้นสามโดยประกันชั้นหนึ่งมีความคุ้มครองครอบคลุมมากที่สุดและลดหลั่นลงมาเป็นประกันสองพลัส สามพลัสและชั้นสามตามลำดับ ประกันชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองแก่ตัวรถของผู้เอาประกันโดยมีจุดเด่นคือสามารถเคลมได้แม้ไม่มีคู่กรณีเช่นถอยชนเสาชนฟุตบาทโดนหินกระจกแตก นอกจากนี้ยังคุ้มครองกรณีรถหายไฟไหม้และภัยธรรมชาติเช่นน้ำท่วมประกันชั้นหนึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองสูงสุดรถยังอยู่ในสภาพดีมีอายุไม่เกินเจ็ดปี ถัดมาประกันสองพัดหรือประกันสองบวกให้ความคุ้มครองแก่ตัวรถของผู้เอาประกันแต่มีเงื่อนไขคือต้องเป็นความเสียหายจากอุบัติเหตุที่มีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้นหรือพูดง่ายๆว่าเคลมได้ในกรณีรถชนรถนอกจากนี้ยังคุ้มครองกรณีรถหายและไฟไหม้ด้วย ประกันสองพัดเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำประกันเพื่อรองรับอุบัติเหตุใหญ่ต้องการป้องกันความเสี่ยงในกรณีรถหายหรือเป็นรถที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้เช่นรถที่นำไปติดถังแก๊ส นอกจากนี้ประกันสองพัดยังเหมาะกับผู้ที่อยากทำประกันชั้นหนึ่งแต่ติดเงื่อนไขไม่สามารถทำได้เนื่องจากรถมีอายุมากเกินหรือมูลค่าไม่ถึงเกณฑ์ที่บริษัทประกันกำหนด ในลำดับต่อมาประกันสามพัดหรือประกันสามบวกมีความคุ้มครองเหมือนประกันสองพัดคือคุ้มครองรถของผู้เอาประกันในกรณีเกิดอุบัติเหตุชนกับรถคันอื่นแตกต่างกันเพียงที่ประกันสามพัดไม่คุ้มครองรถหายและไฟไหม้ ดังนั้นหากรถของเรามีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้หรือโจรกรรมในระดับต่ำ เช่น รถไม่ได้ติดแก๊ส มีที่จอดรถในบ้าน หรือมีที่จอดที่รักษาความปลอดภัยดี ก็อาจพิจารณาทำประกันสามพัทแทนสองพัทก็ได้ ลำดับสุดท้าย ประกันชั้นสามให้ความคุ้มครองเฉพาะรถของคู่กรณี ไม่มีวงเงินซ่อมรถของผู้เอาประกัน ประกันชั้นสามเหมาะสำหรับป้องกันความเสียหายจากการขับรถไปชนคันอื่น โดยผู้เอาประกันพร้อมรับผิดชอบค่าซ่อมรถตนเองได้หากจำเป็น จากที่กล่าวมานั้นเป็นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ โดยมุ่งเน้นให้เราได้เข้าใจ และสามารถเลือกทำประกันที่สอดคล้องกับความต้องการ เพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงที่มากับการใช้รถได้อย่างเหมาะสม วันนี้คุณพร้อมรับมือกับความเสี่ยงหรือยังครับ